ก็เลย ก็เลยก่อไฟถ่าน ก่อไฟถ่าน แล้วก็ตั้งไว้ข้างบ้านนะ พี่นงต้มหน่อไม้จดค่ำเลย ต้มหน่อไม้หน่อใหญ่ใหญ่ ก็มันต่ำไปนะ พี่นงต้มหน่อไม้หน่อใหญ่ๆเลยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่ไม่แกงนะไม่แกงเปิดเพราะว่า วันนั้นพี่นงกินแกงเปิดไปรู้สึกว่าไม่ค่อยดีก็เลย วันนี้จะจะไม่แกงเนาะ ไม่แกงเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีไว้เอ่อมีน้องๆมาบอกว่าเติมปากหน่อย แค่นี้พอไหม แค่นี้ก็พอแล้ว จะแต่งหน้าไปไหนจะนอนแล้วชาบูบอก
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ยายนาวไหนล่ะยายนาวอ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีคุณวรวุฒิสวัสดีทุกๆคนเด้อขอตัวนะคะดึกแล้วทำงานหนักทุกวันเลยอ่าทำนายายนายายนาวดำนาเนาะอาจารย์ยายนาวดำนาจ้ามาแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะยายนาว มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วเห็นยายนาวมาก็ดีใจแล้วแต่งหน้าเพื่อเข้าห้องนอนหรือครับใช่ <laughs> แต่งทุกวันเลยเนี่ยเออเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี เด็กๆเข้ามานะเขาบอกว่าแม่นงทำไมไม่แก้มไม่แดงเลยเออแม่นงทำไมแก้มไม่แดงเลยเออเอาแก้มแดงรอก่อน อืม ไลฟ์แบบธรรมชาติจ้ะยายนาวไลฟ์แบบธรรมชาติเนาะ ขอบคุณยายนาวนะคะสำหรับ ขอบคุณยายนาวมากยายนาวเป็น เป็นอะไรนะ เป็นไอดอล <laughs> เป็นไอดอล ยายนาวเป็นไอดอลยายนาวกับ วันนี้มี มีมะม่วงด้วยนะมีมะม่วงขบเพาะด้วยนะแพรวา มะม่วงขบเพาะมาด้วยวันนี้ มีมะม่วงขบเพาะมาฝากด้วยนะ เฮ้ยใครจะกินเปรี้ยวปากนะ เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
น้ำจาง
วันนี้มีน้ำแดงด้วยน้ำแดงด้วย
สี น้ำจาง
อืม น้ำแดงก้องแกงก้องแกง
จ้า
เรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะ หน้าประมาณนี้
นั่น
หน้าขาวคอดำ หน้าขาวคอดำ
สีด้วย ก็มีตา
แต่งหน้าเพื่อเข้านอน
จ้า
ยายนาวบ๊ายบายนะ เดินทางปลอดภัย
จะ
ช่วงนี้
สีก็มีก็
ช่วงนี้แถวอีสานบ้านเรากำลังดำนากัน โอ้ยนั่งก็ไม่โดนบล็อก
สีก็มี
ชึบ
อันนี้นะ
ขอบคุณห้าดวงตานะคะ
เป็น
ขอบคุณห้าดวงตาห้าไร้
สี สีม่วง
พี่นงไปเยี่ยมบ้านน้อง น้องกุ๊กแล้วนะ น้องกุ๊กกุ๊ก เอาขนมไปแฝนไว้ให้แล้ว เอาขนมไปฝากไว้แล้ว กุ๊ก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  โอเค กินข้าว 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 ลวกผัก ลวกผักจ้ำแจ่ววันนี้ แต่งหน้ากินข้าว สงบแล้ว
อากาศหนักเลยเอ้ยอากาศหนัก
พี่นงทอดทอดปลา ปลานิลเขาเอามาให้ เขาเอามายัดใส่ตู้ไว้ให้เนาะ ทีนี้มันปลานิลน่ะ มันยังไม่ได้ขอดเกล็ด ปลานิลน่ะ